สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเคยกับ Online Station Scoop ครับ ก็ถือว่าอีกเพียงแค่อึดใจแล้วนะครับ ที่ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ใครหลายคนเนี่ยรอคอยอย่าง Spider-Man No Way Home จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับ และก่อนที่ทุกคนจะได้ไปดูกันนะครับ ผมก็ได้นำรีวิวมาฝากครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีการสปอยนะครับ หรือว่าพูดอะไรที่นอกเหนือจากในตัวอย่างหนังแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วครับ มาดูกันดีกว่าครับว่า Spider-Man ภาคนี้จะคุ้มค่าการรอคอยหรือไม่ครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าภาคนี้เนี่ยถือเป็นการจบไตรภาค Spider-Man ของจักรวาล เอ็ม ซี ยู ครับ ถ้าหากใครจำได้ครับที่ Spider-Man คนนี้เนี่ยปรากฏตัวในปี สองพันสิบหก จากภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Civil War เราก็ได้เห็นไอ้แมงมุมคนนี้ครับที่อายุยังไม่มาก พูดง่ายๆก็คือวัยมัธยมครับเตรียมมหาลัย เราได้เห็นปีเตอร์นะครับเติบโตผ่านการต่อสู้กับศัตรูต่างๆ รวมไปถึงมิตรภาพและความรักที่เกิดขึ้น ซึ่งในภาค No Way Home นี้ปีเตอร์ปาร์เกอร์จะต้องเจอกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่และถือว่าหนักหนาที่สุดกว่าที่ผ่านมา จากที่เราดูในตัวอย่างนะครับ หลังจากที่ภาคก่อนวายร้ายอย่างมิสเตริโอได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้นะครับ ผมให้กับปีเตอร์ จนทำให้ทั้งโลกครับรู้ว่าเขาคือใคร และนั่นก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือจากจอมเวทสุดเทพอย่างด็อกเตอร์สเตรนจ์เพื่อให้ร่ายเวทมนต์อะไรบางอย่างครับ ที่ทำให้ทุกคนลืมไปฮะว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมนและหลังจากนั้นความโกลาหลก็เกิดขึ้น มันกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ในฐานะตัวตนของฮีโร่ผู้เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีที่มีพลังอันยิ่งใหญ่และมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งครับ แขกไม่ได้รับเชิญนั้นนะครับโผล่มากันเพียบครับทั้งดร.ออตโต ออกเตเวียส อิเล็กโตร แซนแมน ลิซาร์ดและตัวร้ายคนสำคัญครับที่ใครหลายคนคงจำกันได้อย่างกรีนกอบบินแค่เห็นตัวร้ายขนาดนี้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนสไปเดอร์แมนจาก comic หรือเวอร์ชั่นก่อนหน้าครับที่ทางโซนี่เคยทำไว้ยังไงยังไงครับก็เป็นอะไรที่สุดฟินแล้วและที่สำคัญการเกลี่ยบทของตัวร้ายเหล่านี้ครับในภาค No Way Home เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวและทุกตัวละครครับก็มีเสน่ห์น่าจดจำถึงแม้นะครับว่าเราจะได้เห็นพวกเขาเนี่ยเคยโดนยำมาแล้วในเวอร์ชั่นเก่าๆก็ตามแต่พอมารวมตัวกันในภาคนี้ครับมันดูมีมิติมากกว่าที่ผ่านมาพอสมควรเลยส่วนพระเอกของเรานะครับอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์นะฮะก็อย่างที่บอกไปครับว่าปมในภาคนี้เนี่ยมันถือเป็นบทเรียนของจริงครับสองภาคแรกมันเหมือนแค่ปฐมบทแค่นั้นเองนะครับเป็นการเกริ่นๆเป็นน้ำจิ้มครับความโกลาหลทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะครับมันเป็นผลพวงจากการกระทำที่เขานั้นตัดสินใจเองและคนที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างก็คือสไปเดอร์แมนครับส่วนดร.สเตรนจ์ในภาคนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ผู้ใหญ่ที่จะส่งให้ฮีโร่หนุ่มคนนี้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโต มีประสบการณ์ และพึ่งพาได้ของโลกสีน้ำเงินใบนี้เพียงเท่านั้น ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือทอมฮอลแลนด์เนี่ยถือว่าถ่ายทอดสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้ออกมาได้ดีมากๆ มันคือไอ้แมงมุมอีกหนึ่งคนครับ ที่ทุกคนจะต้องชอบคอยเอาใจช่วย โดยที่ไม่ต้องถูกยกไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชันที่ผ่านๆมาอีก นี่คือ Spider-Man ฮีโร่สุดเท่และมีเสน่ห์ที่สุดของจักรวาล เอ็ม ซี ยู ไปแล้วอย่างไม่อาจปฏิเสธครับ ความยาวหนังที่มากกว่า สอง ชั่วโมงนั้นนะครับ เต็มไปด้วยความประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์หลายต่อหลายดอกครับ ถ้าหากคุณหลบสปอยมาได้นะครับ จนเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ คุณจะได้ปรบมือนะครับ แล้วก็ส่งเสียงเฮลั่นพร้อมกับความ happy ที่เอ่อล้นออกมาครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปรบมือชื่นชมตัวเองด้วยฮะที่เก่งมากนะครับ ผมหลบสปอยมาได้ เชื่อผมนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือดีที่สุดที่ทางโซนี่เคยสร้างขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Spider-Man แล้วครับ ซึ่งพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Major Cineplex นะครับที่สนับสนุนเนี่ยให้พวกเรา Online Station ได้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ นี่อาจจะเป็นไม่กี่เรื่องครับที่คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศความ hype ของแฟนๆ ในโรงภาพยนตร์ ทั้งเสียงฮือฮาเสียงปรบมือนะครับ น้อยครั้งฮะที่เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ และ Spider-Man No Way Home มีครบทุกรสชาติ ใครคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่ใครชอบ เอ็ม ซี ยู และคนที่ชื่นชอบไอ้แมงมุมครับ คุณต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ คุ้มค่าตั๋วอย่างแน่นอนครับ ฝากกันไว้อีกนิดครับ กับบรรดาสินค้า limited นะครับ อย่าง Spider-Man Bucket Set แล้วก็ Spider-Man Special Cup สุดเท่ครับ ที่มีให้สะสมกันถึง สี่ แบบ โดยสามารถหาซื้อนะครับ ได้หลากหลายช่องทางเลยฮะ ทั้งโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ครับ หรือไม่สะดวกหิ้วกลับนะครับ อย่างผมขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สะดวกครับ ก็สั่งผ่าน Delivery นะครับ Major Mall ใน Shopee แล้วก็บูธ Pop Star นอกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศได้เลยครับ ช้าหมดอดหล่อเท่ไม่รู้ด้วยนะครับ พวก resale นี่จ้องกันตาเป็นมันเลยนะครับเซตนี้ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับ ถ้าหากใครอยากได้ แล้วก็ขอให้สนุกกับภาพยนตร์ทุกวินาทีไม่มีเรื่องกวนใจในโรงหนังครับผม สุดท้ายก่อนจากกันครับ ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกด subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ และคอมเมนต์ความประทับใจกันได้นะครับสำหรับคนที่ไปดูมาแล้วครับ ไม่ว่าจะรอบพิเศษในไทยต่างประเทศนะครับผมหรือว่าที่ ยี่สิบสาม ก็ตามครับ ยังไงครับก็อย่าสปอยเพื่อนๆจนเกินพอดีนะครับ ยังมีอีกหลายๆคนที่อาจจะไม่ว่างนะครับผมต้องรอเสาร์อาทิตย์เป็นต้นนะครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้วนะครับ ผมขอตัวไปดูอีกรอบก่อนดีกว่า สวัสดีจ้า